สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับไลฟ์สดหัวข้อพิเศษค่ะ ดาวพระเกตุย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะเรือนโชคลาภของชาวกรกฎจะส่งอิทธิพลใดต่อชาวลัคนาราศีกรกฎบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้ว ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ วันนี้เป็นไลฟ์สดนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาหรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์สถิตที่กรกฎได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม คือชาวราศีกรกฎตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณชุติการ สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณกฤษณัน สวัสดีค่ะคุณขวัญเย็น คุณขวัญยืนเหรอคะ ถ้าเอฟสะกดผิดขออภัยนะคะ คุณ โอ๊ย ถ้าหรืออาจจะเป็น สวัสดี ไม่รู้จะสะกดทำไมขออภัยนะคะ <laughs> เอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโฮโม สวัสดีค่ะคุณทิปกร สวัสดีค่ะคุณมาดามเย็น ยินดีต้อนรับค่ะ เนาะสวัสดีค่ะคุณกวิน ยินดีต้อนรับค่ะ โอ๊ยพอดีเลยเมื่อกี้พูดว่าคุณขวัญเย็น ก็คุณมาดามเย็นก็มาพอดีประหลาดใจนะคะ พี่ๆเพื่อนๆว่าไหมคะ ก่อนที่จะเข้าการอ่านราศีเอรู้สึกว่าเมทริกมันถูกกำหนดเป็นโปรแกรมให้ระบุว่า ตัวอักษรอะไรจะเยอะเป็นพิเศษต่อหน้าเราอะไรในช่วงนี้อะไรแบบนั้นนะคะ พูดให้ฟังเฉยๆนะคะ ว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไปฟังอันนี้ทั้งๆที่ AI เขาก็ไม่ได้คิดไม่รู้ความคิดแค่เราคิดขึ้นมา แต่ละพอเราไปเปิดอะไรที่เราจะเห็นข้อมูลมันก็จะเห็นอะไรคล้ายๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณพระอาทิตย์ สวัสดีค่ะ คุณแอตตายินดีต้อนรับนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ เราจะทำไลฟ์สดพระเกตุย้ายราศีนะคะ และพระเกตุย้ายตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา แล้วก็จะอยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภของชาวกรกฎจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เกือบ 2 เดือนเต็ม เกือบ 2 เดือนเต็มเลยนะคะ เราจะมาดูซิว่า ดาวพระเกตุนี้จะส่งอิทธิพลใดต่อชาวลัคนาราศีกรกฎบ้างนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ พระเกตุย้ายเข้าสู่เรือนลาภะอิทธิพลที่จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎคืออะไรบ้างคะ อุ๊ยโดดเด่นเป็นสง่าราศีจองหวนสอบได้นะคะ Returning home in glory จองหวน บัณฑิตเดินทางกลับบ้านด้วยตำแหน่งพิเศษ ดูสิคะนี่ม้ามีม้าขาวตามมาเฉลิมฉลอง ต้องได้ขึ้นเวทีแง่เลย คือถ้าเกิดว่าทำงานก็จะต้องได้ผลงานยอดเยี่ยมในช่วง 2 เดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะต้องได้ตำแหน่งเกียรติยศอะไรบางอย่าง หรือว่าทำผลงานที่แบบ เยี่ยมยอด นะคะ ถ้าใครทำมาค้าขายก็จะรุ่งเรืองนะคะ จะกิจการขยับขยายนะคะ ลาภผลดีงามนะคะ มันจะต้องมีอะไรที่ทำให้คุณภาคภูมิใจในชีวิต เช่น ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรือสายงานอาการทำมาค้าขาย หรือผลกำไรอะไรก็ตามเป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่ทำให้คุณต้องมีความสุขความเจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแน่ๆนะคะนำพาความโชคดีมาสู่ชีวิตนำพาความภูมิใจมาสู่ครอบครัว นะคะนำพาความร่ำรวยมาสู่โชคชะตาของตนมาให้อนาคตของตนมาจะต้องมีแน่ๆเลยลาภะพระเกตุเสริมลาภะเนาะเรือนลาภะแปลว่าโชคลาภตายตัวอยู่แล้วว่าต้องมีโชคลาภเข้ามา แต่ยังแปลว่า ชื่อเสียงด้วยนะคะ ถ้าใครทำงานสายบันเทิงอินฟลูเอนเซอร์ผู้ติดตามจะมากขึ้น ใครที่เป็นดาราชื่อเสียงจะขจรกระจายไกลนะคะ แต่ว่า หลายๆท่านที่ทำงานประจำทำงานอะไรที่ในหน่วยงานในส่วนงานองค์กรใดๆก็ตามนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะทำผลงานได้ อย่างยอดเยี่ยมมานะคะ อนาคตรุ่งโรจน์แน่นอนจากเกณฑ์นี้ด้วยนะคะ เกณฑ์นี้ไม่ใช่จะมาชั่วคราวเพื่อให้เก็บเกี่ยวความสุขชั่วคราวเท่านั้น เพื่อให้เก็บเกี่ยวความภูมิใจชั่วคราวเท่านั้น มันจะเป็นอะไรที่สานต่อไปสู่ระยะยาวด้วยไปสู่แบบอนาคตอีกยาวนานนะคะ ไปสู่ connection ดีๆในเบื้องหน้า ไปสู่การเซ็นสัญญา รับงานใหญ่ รับรายได้ก้อนโตในอนาคตนะคะ ไพ่ดีมากเลย แล้วก็ Hunter นักล่านะคะ นักล่า คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้คุณได้แน่นอน แล้วดูสิคะ รอยเท้าฝากเอาไว้แล้ว อะไรที่วางแผนไว้จะได้ดังหวัง อะไรที่ตั้งเป้าไว้จะได้ทะลุเป้าเลยแหละนะคะ ผลงานยอดขาย การสร้างรายได้ การสร้างตัวตน อะไรที่ยังไม่ได้ยังไงก็ต้องได้อะเพราะว่ายังไงก็มีรอยเท้าไปถึงรางวัลน่ะนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ที่ตัวคุณนั้นน่ะ บางที มีทักษะ อย่างยิ่งนะคะ ในการได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญหรือ วางแผนอะไรไว้จะเป็นไปดั่งหวังนะคะ Hunter นักล่า แต่ว่าอาจเรื่องดีๆก็มีนะคะพี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎแต่ว่ามันอาจจะมีบางสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่มีเหตุให้แตกหักซึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ ที่เกี่ยวข้องกับ การแบ่ง ผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะหรือเอฟก็ตีความไปด้วยที่มี อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือ คนที่คุณเคยให้คนที่คุณเคยช่วยเหลือไม่ว่าจะความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่มีบางความสัมพันธ์ในนั้นที่ อาจจะ ไม่ใช่ผู้ที่ให้ไปแล้วจะเติบโตให้ไปแล้วจะเป็นกุศลน่ะนะคะและอาจจะมีเหตุให้คุณยุติการ ทำงานร่วมยุติการให้โอกาสยุติการสานสัมพันธ์ยุติการเอื้อประโยชน์ให้มันอาจจะมีบ้างนะคะอันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับมฤตยูที่อยู่ร่วมกับพระเกตุ และพระเสาร์ร่วมพระราหูในเรือนมรณะเนาะบางทีเรือนมรณะมันจะแปลว่าผลประโยชน์ใหญ่ด้วยนะคะที่ได้มาลาภผลที่ได้มาแต่ก็จะแปลว่าการเปลี่ยนแปลง การเซ็นสัญญาใหม่การทำข้อตกลงใหม่ การไม่ผูกผลประโยชน์ตัวเองไว้ให้ผู้ที่ไม่คู่ควรหรือการไม่เอื้อต่อ ให้ผู้ใดอ่อนแอต่อไปมันจะมีภาวะแบบนี้นะคะบางท่านเท่านั้นนะคะหรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่อง ใดๆก็ได้เช่นยกเลิกสัญญา ถ้าคุณ สมมุตินะคะเป็นพ่อค้าแม่ขายเขาเรียกว่าอะไรซื้อไอเดียมาทำร้านอะไรเนาะขายซื้อแฟรนไชส์นะคะแล้วก็เลยไม่เอาแล้วทำเองดีกว่าอะไรแบบนั้นนะคะซื้อแฟรนไชส์ทำสัญญาอะไรแล้วก็แบบยกเลิกดีกว่า เพราะว่าบางทีก็ มีปัญหาข้อตกลงอะไรบางอย่างแล้วตัวเองมาหาโอกาสเองดีกว่าสมมุตินะคะสมมุติเผื่อเป็นเช่นนั้นแบบไม่ให้ประโยชน์ด้านนี้แล้ว มาทำด้วยตัวเองดีกว่าเพราะว่าเขาเอาเปรียบเรื่องนั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้ที่ดูพึ่งคุณมากกว่าก็ได้ที่จะต้องมีเหตุแบบนี้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นสายสัมพันธ์หรือการเซ็นสัญญาอะไรใดๆที่มีเกณฑ์แบบ แตกหักหรือว่ายกเลิกสัญญานะคะแต่ด้านใหม่ดีกว่าเดิมนะคะหรือสิ่งที่คุณทำอยู่น่ะจะไม่ได้แย่เลยจะมีแต่ดีขึ้นแต่อาจจะมีบางเรื่องที่จะต้องแบบ วางไปปล่อยวางนะคะอุ๊ยจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบนะคะเรื่องราวสลับกันได้นะคะ จะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ ใครที่มีความรักอยู่แล้ว ถ้าหากว่าใครที่มีความรักอยู่แล้ว มันจะแปลว่า คนรักของคุณแบบผูกจิตผูกใจ ใฝ่เขาเรียกว่าอยากจะทำอะไรเพื่อคุณ อยากจะใฝ่เรียนรู้เพื่อคุณสมมตินะคะ สมมติว่าอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณนั้นเป็นคน มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ ชาวกรกฎเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบเนาะ กรกฎเขาจะเป็นคนมีความรับผิดชอบโดยธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเป็นเรือนบ้าน เป็นเรือนพันธุ เป็นเรือนของผู้เป็นที่พึ่งนะคะ ชาวกรกฎเองจะเป็นพลังงานนี้ ทีนี้คนรักจากที่แบบระเหยหรือ ไม่ค่อยจะ รู้สึกว่าตัวเอง ขยันภาคเพียรเท่าคุณก็จะเหมือนลุกขึ้นมาทำอะไรที่เป็นการ พัฒนาตัวเองสร้างตัวตนเพื่อคุณนะ คุณมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ผลักดัน ให้เขาผู้นี้หรือเธอผู้นี้นะอยากจะเติบโตเพื่อคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้ ถ้าหากว่าใครที่โสดอยู่ไม่มีใครยังไม่มีคู่นะคะ หรือว่ามีคนที่ชอบอยู่นะคะ มีคนชอบคุณ มีคนแอบรักคุณอยู่ มีคนอยากจีบ มีคนอยากเข้าหา นะคะ ถ้าหากสลับด้านกัน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเป็นผู้ชายหรือใจเป็นชาย masculine นะคะ แสดงว่า ตัวคุณนั้นน่ะอาจจะชอบใครบางคนอยู่และเธอก็มองคุณมองเห็นตัวตนที่แท้จริง มองเห็น ลักษณะความเป็นผู้นำ โดยธรรมชาติที่คุณอาจจะคิดว่าคุณธรรมดา แต่จริงๆคุณแตกต่างนะคะ เธอก็ปลื้มคุณอยู่มากเหมือนกัน ปลื้มคุณอาจจะไม่แสดงไม่กล้าแสดงออกเกินกริยา <laughs> เกินกริยาอาการจะดูไม่งามอะไรแบบนี้ แต่เธอแบบมองเห็นตัวตน มองเห็นเอ้ยปลื้มคุณเหมือนกันนะคะ หรือตอนนี้ กำลังคุยหรือว่ามีใจให้กันคุณเป็นที่ชอบมากๆ เป็นที่ชื่นชมมากๆนะคะ ของเขาผู้นั้นหรือเธอผู้นั้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์แต่งงานค่ะ <laughs> wedding นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเจอคู่นะคะ ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าพระเสาร์จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะ บางครั้งบางท่านแปลว่าได้คู่มาจากต่างถิ่นแดนไกล บางครั้งแปลว่ามีความสัมพันธ์ระยะไกล long distance relationship หรือบางท่านอาจจะแปลว่า คบหากันแล้วเปลี่ยนสถานะ พบกันแล้วชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือคนรักเก่าก็ได้เนาะนะคะ คนรักที่เคย มีใจกันมาในอดีตอาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อาจจะวนกลับมาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ wedding นะคะ หรือถ้าใครที่ ถ้าใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์จดทะเบียนสมรสผูกมัดยกระดับความสัมพันธ์ให้มั่นคงในช่วง2เดือนนี้ก็ได้นะคะพูดถึงมาพูดกันนะคะมาคุยกันเรื่องของการลงเอยมาคุยกันเรื่องของการหาฤกษ์หายามเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินเก่าๆ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลอะไรเก่าๆวนมาเพราะว่าพระเกศแปลว่าอะไรที่เป็นแบบโบราณโบราณเก่าๆด้วยนะคะมีเกณฑ์ได้เงินจากของเก่าการขายของเก่าการแก้ไขปัญหาหรือมีเกณฑ์ได้เงินจากมรดกนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายหรือเป็นนายหน้าเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินนะคะเป็นนายหน้าเกี่ยวกับการขายบ้านขายที่เป็นนายหน้าเกี่ยวกับการขายประกันนะคะหรืออาจจะ ให้ใครยืมเงินไปในช่วงที่ผ่านมาหรือทำงานให้ใครแล้วยังไม่ได้ค่าจ้างเลยมีเกณฑ์ว่าสิ่งที่คิดว่าไม่ได้แล้วจะวนกลับมาให้ได้รับอีกทีหนึ่งนะคะหรือขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะคะติดดอย <laughs> จะพูดว่าขึ้นดอย เอฟไม่ถนัดนะคะแต่เอฟแบบฟังมานะคะใครที่คิดว่าการลงทุนติดดอยไว้อะอะไรนะที่ว่าติดดอยหุ้นอะไรนะคะมีเกณฑ์นะคะได้ผลกำไรหุ้นจะขึ้นอะไรแล้วก็มีสิทธิ์ได้กำไรมาด้วยอะนะคะนี่แหละคือสถานการณ์ที่ลาภผลพระเกศเข้าสู่เรือนลาภผลนะคะ ยืนยันครับแฟนเป็นคนต่างชาติอุ้ยขอบพระคุณคำยืนยันค่ะเห็นไหมคะเนี่ยบางท่านจริงๆบางท่านก็เป็นชาวต่างชาติจริงๆนะคะแต่บางท่านก็แปลว่าชาวไทยที่อยู่ไกลๆกันก็ได้นะคะ เรามาดูไพ่ทศกัณฐ์กันนะคะ ลาภผลขยับตัวแล้วอะพระเกศกระตุ้นนะคะพระเกศกระตุ้นอะไรที่ติดขัดอยู่ อิทธิพลจากพระเกศจะทำให้ชาวกรกฎได้รับบัลลังก์ทองเหมือนกันเลยค่ะก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะคะตำแหน่งดีบารมีครูจะเจอมิตรดีสหายดีที่เป็นผู้มากบารมีนะคะที่นำทางส่งเสริมแนะนำนะคะบางท่านก็เจอแบบตัวจริงเสียงจริงเลยในที่ทำงานนะคะหรือบางท่านอาจจะเจอจาก การ อยู่ๆก็มีความรู้ดีๆมาถึงตัวอยู่ๆก็ มีผู้ที่ ถ่ายทอดวิชาดีๆถ่ายทอด ความรู้สึกพลังงานอะไรแนวทางดีๆของการใช้ชีวิตหรือแนวทางการสร้างลาภผลอะไรมาให้แล้วเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะคะหรือบางท่านก็คือผู้ใหญ่เมตตานะคะเจ้านายเห็นคุณค่าแล้วจะผลักดันส่งเสริมนะคะแนะนำงานดีๆแนะนำโอกาสดีๆให้นะคะแล้วก็ อาจจะโปรโมทเกี่ยวกับขั้นตำแหน่งด้วยนะคะจริงๆแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ น่าจะแปลว่าเกียรติยศ ความก้าวหน้าความรุ่งโรจน์นะคะหรือผู้ใดที่สอบแข่งขันอะไรไว้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับแบบความสำเร็จนะคะ แปลงโฉมจะดูดีขึ้นนะคะ จะดูดีอ่ะ มีเสน่ห์นะคะ คู่บ้านคู่เมือง บางท่านก็มีเกณฑ์ได้ทำงานใหญ่ ผู้ใดที่เป็นชาวกรกฎที่แบบใหญ่ๆหน่อย ที่เคยเสียตำแหน่งสมัยก่อนนะคะ มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งคืน ได้คืนสู่ตำแหน่งนะคะ สมมติว่าเคยเป็นแบบ หัวหน้าพรรคแล้วออกไปอ่ะ หัวหน้าพรรค <laughs> มีเกณฑ์ได้คืนกลับสู่ตำแหน่งนั้นนะคะ มีอยู่พี่ๆเพื่อนๆถ้าใครรู้นะคะอาจจะมีความเป็นไปได้เนาะ บางท่านที่เคยแบบรู้สึกว่าตอนนั้นไม่มีประสบการณ์ แล้วก็ ถอยออกไปก็มีเกณฑ์วนกลับคืนกลับสู่มาตุภูมิมาตุภูมิบางท่านก็แปลว่ากลับบ้าน หรือว่าบางท่านก็ไม่ได้แปลว่ากลับบ้านหรอก แต่แปลว่าเอาความภูมิใจมาสู่ครอบครัวมาสู่บ้าน แต่บางท่านแปลว่าตัวเองอ่ะเคยเป็นลูกหม้อ เคยเป็นลูกหม้อขององค์กรนี้ วนกลับไปรับตำแหน่งใหญ่โตหลังจากที่ไม่ได้ทำงานที่สาขานี้มานาน ก็วนกลับมาสาขาเดิมหรือมาที่เดิมจังหวัดเดิม แต่ว่าตำแหน่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ หรือบางคนเคยออกจากตำแหน่งกลับมารับตำแหน่งคืนก็เป็นไปได้นะคะ มีสิทธิ์นะคะโอ้ยมีความเป็นไปได้เนาะนะคะ คู่บ้านคู่เมืองเนี่ยการแบบ home returning home in glory ตอนแรกเอฟนึกไม่ถึงนะคะ แต่นึกถึงแล้วค่ะ พออันนี้ออกมานะคะ อุ้ยโดนของมาอีกแล้วนะคะ โดนของนี้ก็น่าจะแปลถึงสัญลักษณ์ดีๆแหละค่ะ พระเกตุเขาให้ ด้านดีๆนะคะ อยู่ในเดือนลาภะเสบียงบุญดีนะคะ น่าจะแปลถึง ถ้าแปลในทางร้ายให้ด้วย เอฟก็จะพูดแบบนี้นะคะว่า คุณนั้นคือบุคคลที่ จะทำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จะก้าวหน้าและรุ่งเรืองนะคะ หรือจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้น และจะทำให้คนที่เคยสบประมาท ปรามาส คุณเอาไว้ว่าคุณ แบบไม่ได้เก่งจริง หรือว่าคุณนั้นจะทำได้หรอ อะไรจะเจริญได้ยังไง หรือว่าลักษณะความคิดของคุณ ทัศนคติที่ผู้อื่นมองแค่ผิวเผิน อาจจะเคย วิพากษ์วิจารณ์คุณเอาไว้ว่าคุณไม่มีทางนำคน หรือคุณไม่มีทางได้ตำแหน่งหรือได้ความสำเร็จ คนที่ได้รู้ได้เห็นว่าคุณได้ทีนี้ จะจี๊ดใจมากเหมือนเข็มทิ่มตำทั่วร่างกาย หรือใครที่เคยสาปแช่งคุณไว้ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ จะแบบ จะรู้สึกแบบ ทุกข์ว่าทำไมยิ่งแช่งคุณยิ่งได้ดีทำไมคุณยิ่งคุณมีความสุขอันนี้แหละจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าไปในทิศทางที่ดี <laughs> ถ้าเป็นไปในทิศทางที่ดีแสดงว่าทีนี้คุณจะเป็นคนที่ อยู่ในจุดที่ถ้าหากเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะได้เจอความรักที่ ลุ่มหลงต่อกันเหมือนมนต์เสน่หาเลยนะคะ อ่านไปตรงตัวอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนโดนมนต์เสน่หาต่อกันนะรักใคร่นะคะ ลุ่มหลงแล้วก็มองด้านที่ดีๆต่อกันนะแล้วไพ่ออกมาบอกเลยว่าอันนี้คือเสบียงบุญนะ ให้อ่านไปทางเสบียงบุญนะนะคะ เพราะว่าพระเกตุอยู่ในเรือนลาภผลเนาะอยู่ในเรือนบุญกุศล แสดงว่าสิ่งนี้ส่วนใหญ่แล้วออกมาในทิศทางที่ดี ถ้าออกมาในทิศทางที่ร้ายก็คือคนที่ มองคุณในแง่ร้ายนั่นแหละนะคะ คิดในแง่ร้ายต่อคุณนั่นแหละที่จะโดนแบบความรู้สึกนั้นทิ่มตำนะคะ เพราะว่าชะตาของคุณไพ่ออกมาบอกว่า พลังงานด้านนี้คือพลังงานด้านบุญนะคะ ด้านกุศล นี่แหละคือเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพบคู่ที่ ส่งเสริมนะคะ ถ้าใครที่ไม่ใช่เวลาที่จะ มี ความรัก puppy love เพราะว่ามีเติบโตแล้วนะคะ มีคู่แล้วหรือว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้คิดเรื่องราวเหล่านี้ แสดงว่าน่าจะเจอมิตรดีสหายดีแบบคู่มิ่งมิตร เพราะว่าเรือนที่ 11 บางทีแปลว่า มิตรสหายนะคะ มิตรสหายผู้มากบารมีนะคะ ลาภะแปลว่าเรือนของ friend นะคะ เรือนของการเจอมหามิตรแบบ big big เลยอะ่ะ มีเกณฑ์ที่จะเจอมหามิตร มีเกณฑ์ที่จะเจอมิ่งมิตร มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกับคนที่มีบารมีแบบที่ ตัวคุณก็เป็นผู้ที่ถูกให้เกียรติ แบบที่ถูกนับถือแบบไม่ด้อยกว่าผู้ใดเลยนะคะ นี่แหละคือพลังงานของชาวกรกฎนะคะ ต้อนรับพระฤหัสบดีกำลังจะมากุมลักเนาะ พระฤหัสบดีเป็นวินาศก็ไม่ได้แย่ นะคะ ไม่ได้แย่สำหรับบางท่านเลยนะคะ แต่สำหรับบางท่านถ้าเกิดติดชะงักอะไรนะ อะไรอะไรที่ติดชะงักกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ อะไรที่รอจ่ายอะไรที่รอรับรางวัลที่รอที่จะได้มานะคะ ความสุขใหญ่ที่จะได้มาจะมาถึงตัวนะคะ มาดูไพ่สำรับสุดท้ายค่ะ อิทธิพล ของพระเกตุที่ชาวกรกฎจะได้รับคืออะไรอีกคะ Abundant Buffalo Spirit The Abundant Universe will provide จักรวาลจะให้ความอุดมสมบูรณ์แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ Koala Spirit Spirit has a plan สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแผนการเพื่อคุณเสมอ ทลายได้ทุกอุปสรรค Rhino Spirit เฉิดฉาย Let it shine ค่ะ ถึงเวลาแล้วที่จะ ฉายแสง ชีวิตจะมั่นคงและมั่งคั่ง Lay a solid foundation Beaver เขาสร้างตัวตนได้เร็วมากเลยนะคะ Reclaim your power เรียกพลังที่แท้จริง นี่แหละคือพลังที่แท้จริง บางคนก็ return บางคนก็ reclaim บางคนได้ตำแหน่งเก่ากลับคืน บางคนได้ตำแหน่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ คือบางท่านไม่มีตำแหน่งใหม่ เพราะว่าอันที่ได้กลับคืนมันใหญ่อยู่แล้วอย่างนี้นะคะ บางท่านก็ โด่งดังโดดเด่นเป็นดาราขึ้นเวทีออสการ์ บางท่านก็ สร้างบ้านสร้างช่อง Lay a Solid Foundation ภูมิใจมากนะคะ หรือสร้างกิจการนะคะที่รุ่งเรืองแล้วจะเติบโตอย่างรวดเร็ว ใครที่มีอุปสรรคอยู่ทลายได้ทุกอุปสรรคและจะเข้าสู่โหมดของความอุดมสมบูรณ์เห็นทรัพย์เห็นเงิน เห็นเงินที่เพิ่มพูนเห็นเงินเก็บเห็นอนาคตที่สดใสเห็นทางรอดไม่ใช่แค่รอดแต่รอดแบบมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีที่ดินต่อไปในภายภาคหน้ามีความหวังมีแผนการระยะยาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางแผนเพื่อคุณแล้วรับเอาพลังงานดีๆเหล่านี้ได้เลยจบแล้วเอ่ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎนี่คือพลังงานของชาวกรกฎที่จะได้รับนะคะ และ ตัวคุณ นั้น อาจจะจริงๆแล้วคุณสู้ได้ต่อให้พื้นฐานคุณมาจากไหนถ้าคุณขยันยังไงคุณก็รุ่งชาวกรกฎเพราะว่า ดวงเป็นดวงพันธุเป็นดวงของความมั่นคงเป็นดวงของการสร้างบ้านสร้างเมืองของตัวเองนะคะเป็นดวงของผู้ที่จะมีชีวิตที่มั่นคงขอแค่ขยันขอแค่ลุยขอแค่รู้ว่าตัวเองจะต้องตั้งใจเรียนจบมาจะต้องทำงานยังไงก็รวยนะคะ ยังไงก็รุ่งนะถ้าไม่เหมือนแล้วต้องคิด ว่าเราต้องคิดว่าตนเป็นที่พึ่งให้กับตนก่อนแล้วพอตั้งตนได้เดี๋ยวสิ่งอื่นๆจะเข้ามา support เองที่มันจะเป็นภาวะเสริมพลังเสริมความมั่งคั่งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะปกครองดูแลถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆเป็น feminine เป็นผู้หญิงหรือใจเป็นหญิงทีนี้แหละพอทำให้ตัวเองได้จะมีผู้ที่เข้ามาอุปถัมภ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือสลับด้านกันถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆเป็น masculine เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายพอทำให้ตัวเองได้พอลองฝึกในการเอื้ออาทรก็จะเจอเธอที่เข้ามาเป็นแบบ ผู้ส่งเสริมกำลังดวงใจกำลังของดวงใจนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่ชาวกรกฎจะได้จบแล้วนะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านมีความสุขในชีวิตอุ้ยสาธุขอให้ได้เงินเดือนที่ทำงานไม่จ่ายเงินเดือน2เดือนมีเกณฑ์มาแล้วค่ะดวงจะขึ้นแล้วค่ะ ชาวกรกฎเดี๋ยวจะดีขึ้นจริงๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้อะไรอะไรจะดีขึ้น บางท่านน่ะ เกณฑ์พฤหัสเป็นอย่างนั้นเองเนาะ เกณฑ์พฤหัสเป็นวินาศ ทีนี้เดี๋ยวเดือนหน้าพฤหัสมาทับลัคนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นเลยนะคะ จะดีแบบผิดหูผิดตาเลย คือบางคนแบบชีวิตเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ จบแล้วนะคะ อุ๊ย ขออนุญาตค่ะ กำลังขออนุญาตลีลานิดนึงนะคะว่าบางทีมันมีเหตุผลสำหรับการเจอสถานการณ์นั้นว่า พอรู้สึกว่าเงินไม่เดิน ชาวกรกฎบางท่านอาจจะหาช่องทางใหม่เพิ่ม ลู่ทางใหม่เพิ่ม จริงๆแล้วสิ่งนั้นยังไงก็ไม่หายไปใช่ไหมคะ แค่รอเวลามาจ่ายอีกเวลาหนึ่ง แต่เขามาเตือนเป็นข้อมูลที่ชาวกรกฎจะต้องเตือนตัวเองว่า บางทีรับอะไรจากด้านเดียวอาจจะแบบเคว้งคว้างนะ ต้องเปิดทางให้ตัวเองว่าเดี๋ยวลองทางใหม่ด้วย เสริมเอาไว้ก่อน เผื่อทางนี้ไม่ได้รับ ก็มีที่พึ่งอีกทางหนึ่ง อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ทันและผ่านไปได้และวางแผนให้กับชีวิตของตัวเองครั้งใหม่ เพราะว่าเขาส่งข้อมูลมาเพื่อให้เตรียมวางแผนชีวิต ก็จะไม่มีเรื่องนี้วนกลับมาอีกเลย เพราะว่าผ่านด่าน ผ่านโจทย์ข้อนี้ ผ่านโจทย์แห่งโชคชะตาที่จักรวาลจัดสรรมาให้เรียนรู้เรื่องนี้ พอทำผ่านด่าน พอทลายด้านนี้ได้ และลองเปิดโอกาสให้ตัวเอง เรื่องนี้จะไม่วนกลับมาอีก จะไม่มีเกณฑ์ที่ถูกจ่ายล่าช้า หรือจะไม่มีสถานการณ์ที่ตึงเครียดเรื่องนี้อีก เพราะว่าผ่านด่านแล้วเนี่ยนะคะ จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎทุกคน สำหรับวันนี้เอฟขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎทุกคน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใส เบิกบาน สมหวังสมปรารถนา ในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เราจะพักกันแค่ 10 นาที แล้วเราจะมาเจอกันกับชาวสิงห์นะคะ อีก 10 นาที see you again นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ทิปการให้แตงค่ะ ขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆน่ารักชอบมากเลย บ๊ายบายไปแล้วนะคะ อีก 10 นาทีเราเจอกันค่ะ โอ้ถึงกันค่ะ อีก 2 ราศีนะคะ วันนี้ทำอีกแล้วก็สิงห์แล้วก็กันค่ะ ไปแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ